มื่อนี้ก็พาลูกสาวแพรวามาเยี่ยมลุงในอยู่ที่ห้องและระวางนั่นเองเ,อเกิอบมาเมียนโนเห็นเกิดบเลี้ยมกันไล่หล่าทุกคนและคิดว่าชีวิตครูโซกปวยยางองโซกเกือบเลยทุกคนเกิอบลายแหงและระว่างนั้นเองกย็ยางมาเจอลุงในลุงแนวออกมาจากห้องหน้ำมันคนป่วยผลสาเหตุที่ว่าเพื่อนมาห้องหมมาปาดนี่พาตัดก็คือเอ็นขาเพิ่นได้ขาดไปเนาะเพราะว่าเพื่นได้ลดล้มไปังแต่ปกายนี้ทุกคนแต่ว่าเท้าก็มีความรู้สึกหาขอยกมาปาดปีน,นี้เรทุคนเป็นปีไปเพแต่เป็นก็หาก็มีความรม้สึกว่าอยากมาปาด หรือว่ามาต่อเอ็นเองเนาะว่าง่ายๆว่าเอ็นเพิ่นนั้นได้ตายไปแล้วตั้งแต่ปีกายนี้แต่ว่าิ่นหาก็มีความรู้สึกว่าอยากมาต่อเอ็นที่ว่าเท้ากระทุนเจ็บทรมานได้มาดนเติบเนาะและระว,วางนั้นเองสามีอีสันกระจับทงกันเลือดขึ้นมาโอ้เด้งจิบและนี่ก็แม่นเลือดเสียเลือดค้างที่ว่าอยู่ขาที่ว่าเิ่นโตเอ,เอ,เอ็นเนาะเพิ่นก็โตมานําสายโทนี้ ลงมาเนาะเป็นนั้นระวังนั่นเองน้ำยากกับบไหลทุกคนเอ้ยที่เปเอิญหมอมาจะเป็นพากรุน่นกันคักเนาะลินสายยากระวังนั่นเองลูกสาวมันก็นคิดอยากไอติมนู่นนี่นั่นส่วนเมลลงมาซื้อกินไปใส่นิมันบพาดลูกสาวนี่ซื้อได้ซื้อดีเนาะซื้อตลอดทุกเวลาเนาะ พอตะลงมาฮอดกับเจอฮานขายเครื่องนางกับม้งหน้าไปหาไอติมเลยจ้ะแม่<อ>แล้ระหว่างนั้นเองนางกับมรู้สึกว่าไอติมมันคือหน่อยแท้เพิ่นว่าก็ระวังไปฮานใหม่เบิ่งสิจะลูกเลออาะ2-3า้านเรียนกันเนาะกระบ่มี้านใดเลยแล้ระหว่างนั้นเองนางก็เห็นซานมไต้หวนันนางก็มาเลือกเอาตอนแรกนางก็บ่อยากได้น้ำบูฮาวายเน,ะนาะน้ำบูฮาวายตัวสีฟ้านี่เลยผสมซาไข่มุก ทางทางกนกับว่บบได้ต้องได้แต่ซานมนางก็บ่าโอเคนางอรอรอทาแปบบนึงเดียวก็ได้กิกนนะลูกจาก้าตอนเลกนางก็บ่าอยากได้น้ำบูฮาวายทะเลใส่ซาไข่มูคนว,ว่บบได้ต้องเอาประเดซาโนมนางก็บ่าโอเคได้และระวังนั่นเองนางก็นางรอทาจนเมือนะำบูนะาไข่เนาะแต่ว่าซาโนมกับมาได้ถึงจังหวะพอดีเลยเอาเอาเสียบกินแล้วลองซิมเบงเ็งจะไดนลูกแซบบ่ แทบอร่อยจนเปียเจะมาขอสัมภาษณ์นางก่อนว่าเป็นอย่างนางจะกินน้ำบูฮาวายเป็นอย่างอลิซ่จะกินน้ำบูฮาวายมันอร่อยนะไมไ่ซุ่ยออก,กินน้ำแล้วเราเป็นอย่างคือต้องไปซื้อไอติมอีกเขาอยากซื้อนะเราว่ามันอร่อยอยากกินน้ำบริเวณเขายัายางม่ได้คุย และนางกาก้าวานว่าน,นางบ่เคยกินนางกินอยู่ตลอดนี่ร้านเป็นขอ้ออ้างของคนที่แบบว่ามักกินเนาะบอลเหยื่อยางมาซื้อน้ำนี่ก็บ,บ่ได้ไกย์นะทุกคนบ่ได้ไกลจากทางหมหอเลยอยู่ทางหลังบนเฮานั่งเองเพียงน้อยเดียวเนาะยางมาบ่ฮอด5นาทีก็บเมนฮอดแล้วจะมี้านาน้ำแล้วก็บ้านทรัพสินค้าขายอีหยังลหลายๆอย่างในระหว่างนั้นเองเฮาก็จะเริ่มออกเดินทางออกเดินใช้คำว่าออกเดินทางเนาะเออแต่ว่าบ่ได้ไปซื้อไก่และระหว่างนั้นก็กลับมา้า,านเก่าฮันดิมนั่นก็คือ้านไอติมเนาะเพราะว่านางบ่มีทางเลือกแล้วทุกคนไป ื้อบนอื่นกับบมีฮันเนี่ยมีเนาะส่วนฮันมีก็มีหน่อยนางแบบไว้เลือกมันบเมนอย่างเนาะบเม็นนางที่ซื้อเมื่อซื้ออย่างไรนางแซวอันเดียวนางบเมีนเลือกก็ซื้อเลยนางก็ได้เป็นทุเรียนแล้วหลังจากนั้นก็ออกเดินทางกับเหมือนเดิมจ้าในระหว่างนันเองหลังจากที่ซื้อไอติมมาแล้วก็ซวนลูกสาวมาซอกนั่งเล่นจะแถวแถวนี่แหละห้องมอนี่แหละเพราะว่ายังไม่อยากขึ้นไปเท่าน่อยอยากได้บรรยากาศฟิลที่แบบว่าธรรมชาติแบบดีที่สุดนั่งแถวแถวนี้แหละทุกคน เพราะว่ามันบรรยากาศดีค่อนข้างจะแบบหฮมรุ่มลื่นนอนมีแบบต้นดอกจำปาลุน่นในห้างก็กินไอติมสาเหตุก็คือบุยให้นางขึ้นไปเพราะว่ากินไอติมมันจะขึ้นในแบบอันแอกับเจ้าแบบคนเจ็บทีน่ในห้างก็จะกระบอกบคอยมักทุกเรียนไปในเนาะในระวังก่อนขึ้นไปก็ปล่อยให้นางกินไปเบิดก่อนอะไรทุกคน บ่มีผู้ใดมักทุเรียนในหลังจากีทว่าขึ้นไปเนาะพอสิบนาทีก็พากันลงกลับมาคืนเพราะว่าอยากได้บรรยากาศคือว่าแะลรเนาะหลังจากนั้นก็พากันหอบสรดหอบเสื้อพากันยางลงมามาปูเนาะบรรยากาศแบบดีเพือทุกคนมันมีดอกจำปาหล่นมาแบบสีสันสวยงามแฮงทุกคนแล้วก็กินหอมแบบเย้ายวนขนาดเลยเนาะลูกสาวเพ่นกรลินได้ออกเด้ใจแทวเพิ่นกลินตามภาษาเล็กน้อยแห,หละอันนี้คือดอกจำปา เวลาที่ว่าแบบส่งพระส่งอย่างนะทุกคนแต่งนั่งส่งพระนะยิมดิสตองปาร์าเลยนิ้นนคัะอันนี้คือการที่แบบว่าที่าเมาค้างแต่บดลแม่แนะทุกคนมันเป็นเมาอยากนอนเนาะอดหลับอดนอนหลายมือลายเวรเนจึนก็นเลยจัดหนักจัดเต็มกับบักซมเลยและลูกสาวก็ยังมันรังรีเกิน,เ,นเหมือนเดิมจ้าแต่ระวังเองสันกะซอกท้ายหูปนไปนะจ๊ะแต่ว่าตอนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ